อยู่กับเราตั้งแต่2ขวบถึง14ขวบมันจะไปคุยกับคนอื่นไม่นานมานี้ค่ะจะโดนฟ้องมันไม่เคยสอบตกค่ะสวัสดีค่ะก้อย อรัชพรนะคะวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงประสบการณ์ครั้งแรกทุกอย่างกับ MintTalk ค่ะ มาค่ะพร้อมค่ะ
สัตว์เลี้ยงตัวแรก
สัตว์เลี้ยงตัวแรกชื่อจุกกี้เป็นหมาอายุ14ปีแล้วก็เสียไปพูดแล้วเศร้ามากพูดจริงรักหมาแบบหมาเหมือนเพื่อนอ่ะพูดเศร้าเลยอ่ะนั่นแหละชื่อจุกกี้เป็นหมาที่เก็บมาเลี้ยงค่ะน้องแบบเดินในหมู่บ้านแล้วก็แบบว่าจริงๆเดินมาเป็นอาทิตย์แล้วก็แบบไม่มีเจ้าของสักทีก็เลยอ่ะมองตากันแล้วก็รู้สึกว่าเธอคงเป็นของฉันกลับเลี้ยงเข้าบ้านแล้วก็กระทำการล้างเนื้อล้างตัวก็เป็นหมาอยู่กับเราตั้งแต่2ขวบถึง14ขวบเราก็จากเราไปแล้ว
แล้วชื่ออีเมลแรก
BD ซาโตโกะค่ะ BD มาจากบดินทร์ค่ะโรงเรียนที่เรียนส่วนซาโตโกะนะคะ <laughs> เป็นชื่อของแฟนพี่ค่ะที่เป็นคนญี่ปุ่นที่มาจากไหนไม่รู้รู้สึกว่าหุย ชื่อนี้มันแปลกดีก็เลยจับบดินทร์มาผสมกับซาโตโกะค่ะ
ทัวร์ลงครั้งแรก
ทัวร์ลงครั้งแรกเอาแบบใหญ่เลยไหมคะมีทัวร์ใหญ่ทัวร์เล็กถ้าใหญ่เลยก็ไม่นานมานี้ค่ะจะโดนฟ้องวันนั้นทัวร์ใหญ่ <laughs>
ของหายครั้งแรก
ของหายครั้งแรก พูดตรงๆว่าจำไม่ได้เพราะว่าถ้า เราจำได้มันก็จะไม่หายเพราะฉะนั้นมันน่าจะเด็กมากๆค่ะเป็นคนที่ของหายบ่อยซุ่มซ่าม
สอบตกครั้งแรก
สอบตกครั้งแรกไม่เคยสอบตกค่ะนี่ ว่าไป สอบตกเหรอเฮ้ยหรือมีวะเฮ้ยมีมหาลัยสมัยแบบมัธยมตั้งใจเรียนมากแล้วก็มั่นหน้าว่าเราจะต้องแบบเก่งพอเข้ามหาลัยปุ๊บเหมือนกับแบบระบบมันเปลี่ยนก็เลยตกไปวิชาหนึ่งได้ดอกจำได้ละไม่เคยสอบตกค่ะไม่เคยสอบตกค่ะ
ไม่เคยสอบตกค่ะ
ผลงานชิ้นแรก
ผลงานชิ้นแรกถ้าเป็นทางด้านการแสดงก็ละครเวทีที่นิเทศจุฬาค่ะชื่อเรื่องว่าเป็กแอก
ไปโรงเรียนวันแรก
ไปโรงเรียนวันแรกเหรอดูเป็นเด็กที่ดูเป็นเท่าในความทรงจำเป็นเด็กที่อยากไปโรงเรียนรู้สึกว่าหุ้ยมันแบบระรานตาอยากไปค่ะ
แอดมิทโรงพยาบาลครั้งแรก
แอดมิดโรงพยาบาลครั้งแรกจำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แต่จำได้ว่าเกิดจากการที่ลำไส้อักเสบคือเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดมากแล้วกินเผ็ดตอนเด็กกินเหมือนกินพริกเข้าไปมหาศาลจนหมอพูดว่าอุ้ยอีกนิดนึงลำไส้จะทะลุแล้วนะครับก็เลยแอดมิดแล้วก็ต้องกินนมเข้าไปเยอะมาก
แฟนคนแรก
แฟนคนแรก เฮ้ยดูเร็วจังม.1 ค่ะ <laughs> ม.1 ค่ะก็เป็น ช่วงชีวิตดีๆช่วงหนึ่งค่ะสมัยเด็กๆวัยรักวัยใส จ้ะ
และอกหักครั้งแรก
อกหักครั้งแรกเหรอก็แฟนคนแรกนี่แหละมันไปคุยกับคนอื่น แล้วก็สุดท้ายก็ดีเขาง้อเราก็ดีใจ <laughs> เราก็ดีกันไม่มีฟอร์มเลยก็น่าจะเด็กๆค่ะมัธยมต้นอะไรเงี้ยเรียบร้อยนะคะกับประสบการณ์ครั้งแรกของก้อย เพิ่งนึกได้หลายๆอย่างเหมือนกันก็วันนี้นะคะสนุกสนานมากนะคะมาพูดประสบการณ์ครั้งแรกกับ MintTalk นะคะและที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ก็กำลังจะมีผลงาน แปลรักฉันด้วยใจเธอซีซั่น2นะคะปีภาคที่แล้วเนี่ยเขียนบทแต่ภาคนี้มาเล่นเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะฝาก channel YouTube ด้วยนะก้อยนัตตี้ดรีมจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย